สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดั้มซิ่งนะครับผม วันนี้ก็ เดือนธันวาคมส่งท้ายปีนะครับ พิกัดวันนี้งานบ้านคำกั้งนะครับ เป็นงานเที่ยว แต่ทางนี่โอ้โหหนืดสุดๆครับ เรียกว่าต้องเกียร์หนึ่งออกแล้วครับแบบนี้ โอ้โห วัดเฟืองท้ายกันครับ เมื่อวานนี้ใคร ผิดจังหวะนิดนึงก็คือ ติดเลยนะครับ พบกับ เจ้าร็อกนะครับ โชคบุญน้อม เท่าแก่ขับเองครับโชคบุญน้อมวันนี้ โอ้โห เป็นทรายหนืดนะครับ หน้าดิน ค่อยๆคลานไปครับ ถ้าใช้เกียร์สองไม่น่าจะรอดนะ จุดนี้ก็จะมาโผล่ หน้าบ้านคนพอดีนะครับ ต้องเบาๆงั้นฝุ่นจะฟุ้งเข้าบ้านของเขานะครับ ใจเขาใจเรา เดี๋ยวจะเป็นบรรยากาศของ ภายในก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยสลับเป็น ภายนอก มาละ รอบนี้เจอกับ ไอ้ส้มเขียวหวานนะครับ โชเฟอร์เจ้าพิง ขาเมานะครับ วันนี้มาบุกบ้านของ บุกบ้านของ ทีมงานโชคบุญน้อมนะครับ มาพบกับมุมภายนอกนะครับ การทำงานของทีมงานโชคบุญน้อมวันนี้ครับ เดี๋ยวรอเจ้าส้มเต็มนะครับ เดี๋ยวมีติดลมแล้วนะครับ โอ้ทางนี้ทรายหนืดหนืดสุดๆครับ มันมีมองหลีกแล้ว รอยครับ เดี๋ยวมารอดูเจ้าส้มครับ ยังพอไปได้ครับ สายหนืดครับ นี่นะครับถนน วันนี้ เจ้าล็อกของเรา เรียบร้อยนะครับ มิดล้อครับวันนี้ เดี๋ยวรอ จะเอารถไถหรือว่ารถแมคโครมา ดันตูดขึ้นนะครับ บวมนะครับ รถเปล่ายังหนืดเลย รอดูการกู้เจ้าล็อกครับ มาอีกแล้วครับ เสียเบิ้มนะครับ เรารอคอยคันนี้อยู่ครับ อีกแล้วครับผม เรารอช็อตเด็ดจากคันสีน้ำเงินคันนี้นะครับ มาแล้วครับ เจ้า sumitomo
เศร้าเที่ยวว่าไงไปลุงวัดทิพย์วิเทพทิพย์ วิเทพกับเทพน้อย
ไปแบบเบาๆครับ เหลืองอลามนะครับ มาแล้วครับช็อตนี้ โอ้ไปอย่างง่ายดายครับ เจอเทอร์โบเหลืองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ หาดูช็อตเด็ดๆนะครับ วิดีโออาจจะย้อนแสงสักหน่อย
รถแรงรถแรง
รอช็อตเด็ดคันนี้มานานครับ คันสีน้ำเงินคันนี้
เอียงเล่นเส้ง พอเลยแม่เอียงเล่นเส้ง
<laughs>
คันนั้นก็อยู่เลย
ถ้ามันบ่ขาดถ้ามันบ่ขาดนะมันไปแล้วขาดลง
มิดลำครับ มิดลำ
นี่ละเขาติดตามลายใช่ไหม
<laughs> โอ้ยป่านนี้จังให้คลิปไว้คันนี้ เรียบร้อยครับคันนี้ ของเสียเบิ้มนะครับ
จอดไปหันแล้วมันไปบ่ได้ดอก
สีส้มเนี่ยสิ
ตามรถ
สีส้มกันค่าเลย
ทางมาเต้าตื้อสักกัน ทางมาเต้าตื้อสักกันน้ำกับน้ำเลยน้ำกับเห็ดทางพอ
ไอ้เจ้าส้มเขียวหวานก็ไม่รอดนะครับ ดำเลยดำเลย ช็อตเด็ดช็อตมันวันนี้
โอ้ยสายกองนั้นเยอะมึงไปเทมันพูน มึงว่าติดสายผีสีส้มทางเลยนะ
<laughs>
โอ้ไปรีบไปไหน เฮ้ยสายนี้เลยมันติดเลยสมัครเลย เฮ็ดทางส้มทางไว้
ซ่อมมาแล้วเอาหินแห่ลงแล้วเนาะ
เออพอจะมึงขึ้น
ค่ามองใดระยำเพิ่นรถมองนี้
ให้ฟ้าเนาะดีแต่เพื่อน ไอ้เจ้าเฮ้ยเดี๋ยวพามารอดมาก่อนเลยลงน้ำก่อน ต้องช่วงมามันแบบพิษใส่ที่ฮั่นมันไม่อยู่เนาะ
เทอร์โบสีส้มมาแล้วครับ งานนี้ พระเอกของช่องก็ไม่รอดครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูจะใช้เทอร์โบ สีส้มหรือว่าเทอร์โบเหลืองนะครับ ของเสียเบิ้มจะเป็นเทอร์โบสีส้มนะครับ งานเขาจะขึ้นแล้วรถเจ้า <laughs> โย่ขึ้นบ่ต้องติดเครื่องแล้วนะรถ <laughs> เรียบร้อยครับ เจอเทอร์โบสีส้ม เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวดินก่อนนะครับ ไม่มีทางไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับเจ้ายักษ์เขียวไปแล้วครับ ไปลุย ยักษ์เขียวน่าจะรอดนะ เดี๋ยวเราจะรอให้เสียเบิ้มมาก่อนนะครับ ไม่มีที่หลบหลีกแล้ว ช็อตเด็ดช็อตมันครับ มีให้เห็นนะครับ เจอทรายหนืด น้องมะนาวก็ไม่รู้จะจุดไหนเหมือนกันครับ ดูที่จังหวะว่ามันจะยุบลงตรงไหนครับ ต้องรอเจ้าหลอดปรับแต่งทางก่อนนะครับ ปล่อยเจ้าล็อกออกไปก่อนครับ เอาเจ้าล็อก เรียบร้อยครับเจ้าล็อก ต้องดำทิ้งนะครับ อ๋อ ไม่ติดครับไม่ติด แต่ซ่อมทาง โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางกัน สบายมากครับสำหรับน้องมะนาว โอเคครับ เละเลยนะครับ ต้องปรับแต่งทางกันใหม่ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ